สวัสดีค่ะ Songkhla 1 Station วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาดูมาตรการการเฝ้าระวังและป้องกันการติดต่อของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ยังมีความน่าเป็นห่วง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 1 เราตระหนักถึงความปลอดภัยในการให้บริการ และการปฏิบัติหน้าที่ของบุคลากรในสำนักงานมาโดยตลอด มีการตรวจคัดกรอง วัดอุณหภูมิ และเจลแอลกอฮอล์ล้างมือก่อนเข้าสำนักงาน รวมทั้งเน้นย้ำการเว้นระยะห่างและการสวมแมสตลอดเวลา ในวันนี้ก็เช่นกัน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 1 ของเรา มีการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อในสำนักงาน เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับบุคลากรและผู้มาใช้บริการ ด้วยความห่วงใยจาก Songkhla 1 Station ขอให้ทุกท่านผ่านพ้นวิกฤตการแพร่ระบาดของโรคร้าย และปลอดภัยกันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ